อ่าวันนี้พี่นกมา follow หน้าอกนะคะ เป็นไงบ้าง้คะพี่นก
โอ วันนี้ happy มาก happy มากที่สุดเหมือนตกนรกแล้วได้ขึ้นสวรรค์เพราะเนี่ยมีแบบว่าตกนรกให้ดูด้วยแล้วตอนนี้คือขึ้นสวรรค์แล้วคือแบบเห็นรูปที่พี่นกโพสต์ใน Facebook อะไรพวกนี้ปะ
นมสวยมาก
นมสวยมากนี่ถ้าเราสนิทกันมากกว่านี้นะจะถอดให้ทุกคนมาจับด้วยนะ
แล้ว Motiva Joy คือแบบนิ่มแบบ นิ่มแบบไม่รู้จะนิ่มยังไงแบบ เกิดใหม่จริงๆพี่นก
เกิดใหม่จริงๆเกิดใหม่จริงๆแต่ว่ารู้สึกว่าใบเนี้ยไปเอามาจากโต๊ะคุณหมอเมื่อกี้นะคะ
อืม
<laughs> คุณหมอเอามาปริ้นออกมาแปะให้คนไข้คนอื่นดูเลยอ่ะมันน่ากลัวมากเอาล่ะอย่าไปพูดถึงนรกอีกเลยนะคะทุกคนนะคะ
แปะข้างฝา เราตกนรกมากี่ปีคะพี่นก
แล้ว สิบหกปี
สิบหกปีที่อยู่กับนมอันเนี้ยแล้วมันแข็งมากทุกคน
ที่อยู่กับแบบนี้แล้วมันแข็งแล้วมันก็รัดมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีผังผงผังผืดมีหินปงหินปูนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่วันนี้ช่างมันเถอะมันไปแล้วเพราะว่าชีวิตเราดีแล้วนะคะแล้วก็พร้อมแล้ววันนี้มาตรวจ follow ครั้งสุดท้ายค่ะคุณหมอบอกว่านวดได้แล้วนะ
นวดนวดได้แล้วค่ะคนนวดค่ะ
<laughs> ปัญหามันอยู่ที่ว่าแล้วใครจะนวดอุ้ยไม่อยากนวดเองอ่ะรับสมัครคนนวดได้ไหม
ตัดสินใจถูกไหมคะที่มาปรึกษามาร์กี้แล้วก็พามาทำกับคุณหมอกีชา
โอ้โหพี่นกจะบอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าเกิดว่าวันนี้มีคนถามพี่นกว่าไปแก้หน้าอกที่ไหนพี่นกจะบอกว่าติดต่อน้องมาร์กี้บิวตี้กูรูค่ะเพราะว่าเธอ support ทุกอย่างเธอรู้ทุกอย่างแล้วเธอก็จะแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดและแน่นอนที่สุดค่ะหน้าอกนะคะมิลาด้าคุณหมอกรีชาติเท่านั้นค่ะ
และการดูแลเป็นไงบ้างคะของมาร์กี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะโอ้โหคือมาทุกครั้งเจอน้องกี้น้องเจนทุกครั้งแล้วก็ดูแลหยุดดุจราชนิกูลค่ะ
แล้วลามไปถึงแท่งโมนะคะ อันนี้โพสต์นี้นะคะ ใครสนใจมาโมให้พี่นกนะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ โสดใช่ไหมคะพี่นก
โสดค่ะนวดนมได้โมให้ได้
เพราะว่า โมนางบอกว่าไม่ได้โมมาปีหนึ่งแล้วป่ะ
นานมาก
แล้วตอนนี้มาโมได้เท่าไหร่
ตอนนี้ได้เกือบเกือบห้านิ้วเออก็ยังดีแต่ว่าแต่ว่าต้องดูว่าเราได้ส่งออกหรือเปล่าถ้าต่อจากนี้เราได้ส่งออกเราอาจจะต้องแบบอุ๊ยเราจะต้องคิดถึงโคลอนแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใครสนใจมาทะลวงให้เป็นหกเป็นเจ็ดนะคะก็
ใช่ไหมได้ใช่ไหม
inbox หาพี่นกได้เลยนะคะ
<laughs> อ๋อหมายถึงว่าคนคนจะ
ทะลวง
โอเค
โอเคค่ะ ขอบคุณพี่นกนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากกี้ค่ะ